สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ข้าออกเลาะออกล่าหาอยู่หากินยามมื้อคืนพี่น้องผมมาไต่กบครับผม ไต่กบกับไต่หอยพ่ออันใดก็เอาอันนั้นคลิปนี้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันมืดๆกันจักหน่อยครับผม คือจะเห็นหน้าเห็นตากันยากอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันมืดครับยามมื้อค่ำมื้อคืนไปไปเบิ่งไปติดตามรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง เอาพี่น้องนี่ ตัวหนึ่งควานเบียร์ที่จัดการมันครับอึ๊บนั่นอยู่บ่
เขาแอวมันพอดี โอ้ยตัวนั้นนี่สิเป็นรอดบัญชีวะ
เรียบร้อยครับพรานเบียร์จัดการแล้วพี่น้อง
ลายพี่น้อง
มันมันครับ
แต่ว่าบ่ใหญ่ปานไหนครับตัวนี้
อืม ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ นี่แหละครับไม้เฮาย่างกลางคืนกลางกลางกลางค่ำกลางคืนสิดอกโอ้ย พรานเบียร์ว่าพ่อยังเอาเบิดพ่อฟันกับที่นำหดฟันมาสั่นมือนี่พี่น้องผม งมบักหอยบัดนี้พี่น้องงมบักหอย เอาบักหอยครับ
โอ้บางพี่น้องพี่น้องโอ้มีแต่บอกกันไงครับ
ปาดโถ
หอยจูบด้วยนี่
โอ้ ย่องผมแม่งกันหลายครับ
หอยจูบครับ
เบิ่ง อืมหมักใหญ่ๆครับผมพุ่น บัดนี้ใหญ่พ่อบ่บัดนี้พี่น้อง
โอ้มีแต่บอกคนอ้วนพี่ๆเว้ย นี่เอง
อันนี้หมากหนึ่งหัน
ใช่
อันนั้นนั่นนั่นอยู่ไฟนี่
โอ้ว่ามันหอยโขง
เบิ่งเอาดูบัดนี้เอา เบิ่งดูมาเบิ่งดูโอ้ไปใส่แล้ว
โอ้ย เนี่ย น้ำเลย
เบิ่งดู มันหมากน้อยบ่บัดนี้ พุ่นเบิ่งดู
อันนี้แห้งเต็มเลยไง
อืม เอาบ่ได้ว่ามันหมากน้อยมาเบิ่งบัดนี้ อันเที่แล้วนี่เรียกเอาแต่หมากน้อยๆไปซื้ออันเที่แล้วนี่
มาหมากน้อยสีแซ่บดิ
เออว่าแม่นหมากน้อยมันสิแซ่บ
โอ้มันอยู่เลย
บัดนี้มาเอาหมากใหญ่แล้วบัดนี้
เปิดหัวบนเปิดหมด
เอานี่แหละบัดนี้หมากใหญ่บัดนี้ มื้อนี้สิเอาแต่หมากใหญ่ๆบัดนี้พี่น้องเบิ่งเอา จำหน่วยไข่ไก่นี่ นี่ เที่แล้วนี่เลือกเอาแต่หมากน้อยๆไปครับบัดนี้ขึ้นมาเอาหมากใหญ่บัดนี้ โพดโพบัดนี้พุ่น มึงดูจำหน่วยหน่วยบักหอยเชอรี่บ้านเฮานี่ พี่
พ่อทำเดี๋ยวไปตัด สรุปคลิป
มึงเอา พี่หอยจูบเด้อนี่เด้อหอยจูบเด้อพี่น้อง บักหอยพี่น้องเอาถึงหอยถึงกบนี่เบิ่งดูนี่ หน่วยใหญ่บ่พุ่น มึงครับนี่ หน่วยใหญ่ๆบัดนี้หาเลือกได้หน่วยใหญ่ๆ
อ่อน
กบน้อยครับพี่น้อง กบน้อย หากระกัดหางกัน หวกพี่น้องอีหวก เบิ่งเอาครับอีหวกกบเกาหลีเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเห็นครับ เบิ่งโป้มือผมครับ นี่ ไปแล้ว โมเมนปลาดุกเด้อพี่น้องอีหวกกบเด้อครับเด้อ หอยหอยพี่น้องนี่ เบิ่งเอาครับนี่ คุณ เต็มครับ มันมีหอดกบครับผม อบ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  หอยหอยบัดนี้มามือนี้เอาแต่หมากใหญ่ๆเด้อบัดนี้เด้อ พี่ หมากน้อยๆบ่เอาแล้ว เอาแต่หมากใหญ่ๆครับผม พี่น้องเฮาว่า คือมีแต่หมากน้อยแท้ว่าท่าน มื้อนี้หาเอาหมากใหญ่ครับผมเอา เอามาให้เบิ่งน้ำกันครับนี่หมากใหญ่ๆครับผม